สวัสดีครับ ผมเฮียกุ่ยนะฮะ วันนี้ เราจะมารีวิวรถ กระบะกันนะครับ เป็น กระบะที่ ในเมืองไทยเนี่ย แทบไม่ต้องโฆษณานะฮะ ไม่โฆษณาเยอะ ไม่พูดมาก <laughs> ของคุณภาพดีไม่ต้องคุยเยอะ นะตอนออกตัวป้ายแดงนะฮะ แต่ว่าได้รับความนิยม แบบปากต่อปาก นะครับ แล้วก็ รุ่นนี้เนี่ย ยี่ห้อนี้นะฮะ ในรุ่นนี้เนี่ยได้มีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของ เทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ ระบบเกียร์นะฮะแล้วก็รูปโฉม All New เลย เข้าเรื่องเลยนะฮะ นิสสัน นะครับ คันนี้เป็นนิสสันนาวาร่านะครับปี 2012 นะ เป็นตัว บอดี้เนี่ยก็มีการเปลี่ยนโฉมใหม่หมดแล้วก็มีเรื่องของการ ออกแบบตัวถังเป็น Open Cab นะครับเครื่องยนต์ ก็ ดีเซลเหมือนเดิมจริงแต่ใส่เทคโนโลยี Common Rail เข้าไป แล้วก็เรียกว่า ดีเซล 2,500 cc VN Turbo Common Rail นะ ระบบส่งกำลังเกียร์ก็เป็น 6 เกียร์นะ มีการเปลี่ยนแปลงนะ รูปโฉมภายใน แชสซีนี่ได้รับรางวัล ยอดเยี่ยมในเรื่องของการออกแบบ สามารถจะรับน้ำหนักและการทรงตัวได้นะครับ ได้รับรางวัลที่เมืองนอกเมืองนาเลยล่ะนะ แล้วก็เฟืองท้ายรถกระบะนะฮะขับหลังก็มีเฟืองท้ายเฟืองท้ายนี่ก็จะมีครีบระบายอากาศเพราะว่า ในส่วนของปลายที่วิ่งเนี่ย ถึง6เกียร์เนี่ย มันจะหมุนวีบเลยเร็วมากนะครับแล้วก็ช่วยในเรื่องของ แรงเฉื่อยวิ่งกันยาวๆเนี่ยประหยัดนะครับมันก็จะต้องมันจะมีการเกิดความร้อน สะสมนะฮะ ก็จะมีครีบระบายอากาศวิศวกรเขาออกแบบมาเรียบร้อยหมดแล้ว นะฮะOpen Cab ด้วย นะครับแล้วก็คันนี้เฉพาะคันนี้นะ อันนั้นเมื่อกี้ที่พูดทั้งหมดเนี่ยคือรายละเอียดของตอน ออกป้ายแดงแต่เฉพาะคันนี้ที่เป็นมือสอง สภาพตัวถังเดิมๆบางๆสีดำนะ เจ้าของติดตั้งเครื่องเสียงชุดใหญ่ นะฮะฟอนต์นี่จะเป็น JVC มี power amp preamp อยู่ใต้เบาะ แคปหลังนะฮะ ลำโพงดอกเบลเลอร์เลย Boswick เปิดขึ้นมานี่ตุบตับตุบตับเลย นะฮะ นาวาร่า Cab คาลิเปอร์เป็นตัวคาลิเปอร์นะฮะ 2,500 ซีซีดีเซล VN Turbo 6 เกียร์นะครับ manual 6 เกียร์ นะ สุดยอด ครบเครื่องตัวถังเป๊ะๆบางๆเดิมๆนะครับ เดี๋ยว ไป test รถกัน <laughs> สตาร์ทก่อน คาดเข็มขัดนิรภัยแล้วก็ ปลอดภัยแล้ว เห็นไหมฮะ สุดยอด ไปลองรถกัน กับ Nissan navara Open Cab ปี 2012 เป๊ะๆ หานาวาร่าอยู่คันนี้นี่จบเลยฮะ แถมเกินด้วยเพราะว่าได้เครื่องเสียงอีกหลายหมื่นนะเครื่องเสียงชุดใหญ่ ตุบตับตุบตับเลยลำโพงบอสวิก สุดยอด นี่ แม่ วันนี้มุมกล้องเราเปลี่ยนนิดนึง เพื่อ เปลี่ยนบรรยากาศ <laughs> 6 เกียร์นะฮะ6 เกียร์ รุ่นนี้เป็น นาวาร่า คาลิเปอร์ Open Cab กระบะ เปิด cab ได้นะครับปี 2012 ไมล์อยู่ที่ 110,000 กว่าโล รถบ้านๆแห้งๆไม่เคยเอาไปใช้งานหนัก เครื่องเสียง JVC นะแล้วก็ เบาะเนี่ย เป็นหนังนะครับแล้วก็ เล่นตะเข็บ เย็บตะเข็บแดง เหมือนรีวายริมแดง <laughs> นาวาร่าคาลิเปอร์ ปี 2012 นะครับ เครื่องยนต์เนี่ยเป็น Common Rail แล้ว VN Turbo คือ 2,500 cc ดีเซล Common Rail VN Turbo นะครับ แล้วเครื่องนี่ สภาพยังแหม น้องๆป้ายแดงนะ แล้วก็ พวงมาลัยเนี่ย สามารถที่จะควบคุมวิทยุ นะครับแต่ตอนนี้ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเจ้าของเปลี่ยนเป็น JVC แล้วนะครับ มี รีโมท ควบคุม แล้วก็ ติดตั้งเครื่องเสียงมา สมบูรณ์ perfect มาลองที่เต็นท์แล้วเดี๋ยวจะ test ให้ดูเพราะว่าโอ้โหเปิดทีลั่นตลาดเลย <laughs> ดังไปครึ่งตลาดมัน ตุบตับตุบตับนะ ได้ทั้งสภาพรถสวยๆพร้อมกับความบันเทิงนะครบเครื่อง 6เกียร์เนี่ยมีหลายท่านสงสัย นะครับว่าเอ๊ะรถ6เกียร์อ้าวแล้ว เกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4เกียร์5อ้าวเกียร์6อ้าวเกียร์6มันอยู่ใกล้ๆกับตำแหน่งของ อะไรอ่ะเกียร์ ถอยหลังแล้วเกียร์ถอยหลัง เข้ายังไง ดูนะฮะตำแหน่งมันอย่างนี้ เกียร์ถอยหลังเนี่ยต้องกดที่ด้ามเกียร์ลงแล้วก็ดันเข้าหาตัวแล้วก็ดันลงถอยหลังมา เท่านั้นเองนะครับเกียร์ถอยหลังก็เป็นอย่างนี้ ด้วยความที่ว่ามันมีถึง6เกียร์นะ มันก็เลย เฟืองท้ายอะนะฮะเพราะรถเป็นรถกระบะจะเป็นรถขับหลังเฟืองท้ายมันก็จะมีในส่วนของ เกิดความร้อนสะสมในกรณีที่วิ่งยาวๆนะครับ น้ำมันเฟืองท้ายก็จะเป็นสเปคพิเศษ แล้วก็ ตัวเฟืองท้ายถ้าก้มลงไปดูนะฮะ ลองสังเกต มันเฟืองท้ายรุ่นนาวาร่าจะเป็นคีบ เหมือนกับเป็นตัวระบายอากาศนะครับ ช่วยระบายความร้อนสะสม ตรงในกรณีที่วิ่งยาวๆวิ่งทางไกลนะฮะ นี่คือความเป็นพิเศษของนาวาร่านะ กล้องมันอาจจะส่ายนิดนึงเพราะว่าตัวสปริงไอตัวมุมมองใหม่ที่นั่นนะ ก็เดี๋ยวพยายามจะแก้ไขเพื่อให้เกิดมุมมองที่สบายตาขึ้น แต่ทริปนี้ก็เป็นทริปแรกที่ใช้มุมมองตัวนี้แล้วก็ใช้ตัวยึดกล้อง แบบนี้นะฮะ อาจจะมีการภาพสั่นไหวนิดนึง เพราะยิ่งเป็นรถกระบะด้วยช่วงล่างก็จะเป็นลักษณะของ สมบุกสมบันนิดนึงนะ กับ Navara Open Cab Caliper สีดำ ดุดันนะปี 2012 นะครับ เกียร์เกอร์นี่เข้าแบบฟิตเปี้ย บูทคันเกียร์นะ เข้า ทุกช่องเกียร์1 2 3 4เป๊ะ เพราะรถยังสภาพดีเยี่ยมเยี่ยมอยู่เลยนะ อย่างเงี้ย น่าใช้ เครื่องเสียง คือ ไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว เครื่องเสียงนี่หลายหมื่นเลย นะฮะชุดใหญ่จัดเต็ม เนี่ยครบหมดละ JV หน้าฟอนต์จะเป็นJVC นะฮะอันนี้เป็น JVC แล้วก็ตัวถังสวย ห้องเครื่อง แม่ body สวยจริงๆนะเดิมๆไม่มี แบบอุบัติเหตุจุกจิกเล็กๆน้อยๆไม่มีคันนี้เดิมทั้งคัน เครื่องยนต์สมบูรณ์แบบ 2,500 ซีซีประหยัด เป็นเทคโนโลยี common rail แล้วนะครับ เกียร์ manual 6 เกียร์ นะ6 เกียร์ นะครับแล้วก็ open cab ด้วย สุดยอด ปี 2012 ด้วย ครบหมดแล้ว สนใจโทรเลยนะฮะ กับ คันนี้นะฮะ Nissan navara ถึงเต็นท์ละ โอ้คันนี้นี่ เป็นกระบะที่ไม่ต้องพูดเยอะ ลูกค้า คนที่เขาซื้อเนี่ยเขาแนะนำบอกต่อ แล้วอย่างที่บอกนิสสันเนี่ยนะ ตั้งแต่สมัยบิ๊กเอ็มแล้ว มันบรรทุกหนักดีกว่าทุกๆยี่ห้อเพราะว่าชัสซีเขาแข็งแรง นะแล้วยิ่งมาออกแบบตัวนี้นี่โอ้โห สุดยอดเป๊ะ ก็ มันมีเรื่องนิดนึงเดี๋ยวเล่าให้ฟัง ก่อนที่จะเป็นตัวเนี้ยนะฮะพอมาเป็นตัวนี้เนี่ย ลูกค้าหลายๆคนตอนออกป้ายแดงเนี่ยรอคอยว่าเอ๊ะทำไมไม่มีช่วงยาวออกมาสักทีเพราะว่าเขารอว่าเนี่ย เมื่อไหร่จะมีไอ้โฉมเนี่ยนาวาร่าเนี่ยเป็นตอนเดี่ยวตอนแรกยังไม่ออก ที่ออกเหตุผลที่ออกช้าเพราะว่า ในเรื่องของโครงสร้างนะฮะ โครงสร้างของเจ้าตัวชัสซี ตัวนั้นก็ต้องมีการออกแบบกันใหม่เพื่อที่จะมาตอบสนอง การบรรทุกหนัก ให้ได้ชื่อเสียงที่เคยทำไว้ในตัวก่อนๆอย่างพวกบิ๊กองบิ๊กเอ็มอะไรสมัยก่อนนู้นนะฝาแดงอะไรนะอันนั้นบรรทุกหนักดีนะแต่นี่เขาไม่ได้ทำเผื่อเป็นเหมือนบ้านเราไงเป็นช่วงยาวเพราะไอ้ตัวนี้เนี่ยที่โด่งดังคือเป็นตัว cab กับ4ประตูที่เมืองนอกนะครับอ่ะโอเค อ่ะ ฝากไว้นะครับสำหรับคันนี้ Nissan navara ปี 2012 สวยๆเครื่องเสียงชุดใหญ่ Power Amp อยู่ใต้เบาะ Preamp ก็อยู่ใต้เบาะนะครับแล้วก็Open Cab เครื่องยนต์ Common Rail แล้วนะครับ ฝากไว้นะฮะสนใจก็โทรได้เลยเบอร์นี้นะครับโอเค เฮียกุยเต็นท์เฮียกุยประสบการณ์รถมือสองกว่า 20 ปี การันตีคุณภาพ อีกนิดนึงนะฮะสำหรับผู้ที่เพิ่ง เข้ามา รับชมนะฮะในคลิปรีวิวทดสอบรถมือสองของเต็นท์เฮียกุยนี้ก็ฝากกด Subscribe แล้วก็ติดตามด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับเราจะได้เป็น ส่งข่าวสารเกี่ยวกับรถมือสองเพื่อคันไหนอาจจะโดนใจท่าน ทั้ง สภาพไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วคัดมาแล้ว นะเผื่อจะโดนใจท่านนะครับโอเคขอบคุณครับที่